สวัสดีคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> มีการแหมคออีกเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ในครัวนี่แหละพี่น้อง อยู่กับหลาน ต้มมะหอยเชอรี่ แล้วก็แกะเอาหูเขาเนาะพี่น้อง สิไปเฮ็ดลาบ ปีนี้เนี่ยเพิ่งสิได้ เพิ่งสิเฮ็ดนี่แหละ เพิ่งสิมีนี่แหละ หอยอันอยู่ด้านหนองสระเจ้าของนี่แหละ มีแม่นหอยน้ำนาเด้พี่น้อง น้ำนามีกล้ากินดอกเนาะ ยามันหลายซุมื้อนี้เนาะ ยาจักยาจักปุ๋ยซุมื้อนี่นะ มีแต่สารเคมีเนาะ อันนี้มันอยู่ในหนองสระพี่น้อง ในสระนี่นะ พ่อน้องนัดไปอันซ่อนเอามา แกะมะหอยกับหลานก็เว้าคือได้ ยายเอาตามันออกนำ เพิ่นว่า เอามะหอยก็มีตาเนาะ ซั่น เพิ่นน่ะทั้งแกะทั้งอัน เอาเสื้อปลาได้พี่น้อง เนี่ย เพิ่นเอามาให้เบิ่งโหบักใหญ่นะ แต่ว่าเอาเสื้อปลาได้นี่ โหนี่นะ นั่น นั่น <laughs> ขายาวเอ้ย แกะแล้วล่ะพี่น้อง แกะแล้วตอนแรกว่าสิหั่นเนาะ เบิ่งพัดโหมันก็คือพอดีคำ พอดีคำอยู่เนาะ ก็เลยจับมาหั่นแล้ววันนี้ นี่เป็นตาหั่นเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโพดแม่นบ่ล่ะ ก็เลยหั่นไปจักโหสองโหเบิ่งแล้ว มีหั่นดีกว่าว่าซั่น ลาบเลยพี่น้อง ว่าสิมาเติมเครื่องลาบเนาะ ลาบก็ลาบคือกันนั่นแหละกับลาบปลา ลาบหมู ลาบอันนั้นเนาะ มีพริกคั่ว ข้าวคั่วนั่นแหละ ผัก ได้หลายเติบอยู่เด้ คันแม่นซื้อก็ 50 บาทพุ้นเด้นี่ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงขายตามตลาดแหม ถุงละ 50 พุ้นเด้ ได้หลายเติบเด้นี่ เสิร์ฟหอมแดง หอมใหญ่ บางคนก็กินนะ บางคนก็แพ้เด้พี่น้อง ยายหล่อมันกินเด้ กินแล้วมันปวดหัวไหม <coughs> กับข้าวนี่เลือกกินคักวะ หอยจุ๊บน่ะกินอยู่ หอยเชอรี่ไม่กิน หอยจุ๊บกิน แต่หอยเชอรี่ไม่กิน แต่ก่อนเนาะ เกี่ยวข้าวเนาะ หอยปังเนาะ หอยปังเขาสิฟูเด้เนาะ ยามเกี่ยวข้าวน่ะ โอ้ย ไปดึงเอา ดึงอันจอกเนาะ ดึงจอกน่ะ ลากจอกมาเนี่ย มาหอยก็สิลอยมานำ อยู่ด้านหน้าน่ะ กุดตำข้าวเนาะพี่น้อง ซื้อกุดตำข้าว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ เอามาลาบเสิร์ฟหัวปีเสิร์ฟ เอาไปอัน เสิร์ฟมดส้มบ่ พ่อยายอ่อนนี่ เราสิเฮ็ดดีๆ แล้วเราก็เอาไปคั้นมดส้มเนาะ คั้นอ่อนนี่หัวขาว โอ้ย สวย กรอบ พร่อยพร้อมเด้ มาหอยปังอะเนาะ แล้วมาลาบสู่หัวปีเขาเจ้าลาบน่ะเนาะ คั้นมดส้มออกดีๆ เอามาลาบแซ่บคักพี่น้อง แต่มาคือพอซุมื้อนี้กินได้เนาะเนาะ ซุมื้อนี้มีกินได้เนาะนั้นนะ แต่ก่อนมันบ่มีเชื้อโรคเนาะ ผักก็กิน ลกขึ้นมานำอันป่าเข้าน่ะก็กินได้ ผักแว่น ผักพาย ผักก้ามปูเนาะ ซุมื้อนี้มีกล้ากินแล้ว แต่ผักบุ้งออกมาก็คันมีโรคก็มีกล้ากินเด้ ช่วงหนึ่งอะข่าวที่ว่าไข่หยัง ไข่ปงไข่ปิงอะเนาะ แพงเป็นตะนั้น อันนี้ ซุมื้อนี้บ่มีดอกว่าปิงมันสารเคมีมันหลาย มันมีปิงมีอันนี้ แต่คนก็กินไม่ได้คือกัน บัดนี้มาหอยนำนา ยามนี้ ยามฝนใหม่เนาะ เดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 ไถนาฮุดไปแล้วน่ะ ว่าแต่ฝนตกนี่มาหอยนา มาหอย เพิ่นเอิ้นมาหอยโม้เนาะ หยังก็มาหอยโม้เนาะ ไปหาเก็บฝนตกรินน่ะแหม เก็บมาต้มเสือน ยอดมะขามอ่อนเนาะ ซุมื้อนี้มันไปเป็นหอยเชอรี่เนาะ ไม่ได้ว่าเอิ้นหอยโม้คือแต่เก่า เป็นเด็กน้อยนักเรียนเลิกโรงเรียน นาไอ้ มองเพิ่นมีทันได้ไถนะ มีหญ้าหลายๆ นะ ไล่ตั๊กแตนพร้อมเนาะ เอาฟดไม้เป่านะ ไปไล่ฟาดตั๊กแตน โอ้ย เว้ามาก็คิดฮอดความเก่าความหลัง สมัยนั้นเนาะพี่น้อง เอาเติมเครื่องเสร็จสรรพแล้ว คน สมัยเป็นเด็กน้อยว่าเลิกโรงเรียนมาก็ออกไปทุ่งนา พ่อไถนาฮุบ เฮืออันที่เพิ่นมีทันได้ไถนั่นน่ะ ตั๊กแตนนี่หลาย ได้ฟดไม้เป่าเนาะ ไล่ฟาดเอา เก็บมาหอยนาพร้อม ต้มจิ้มตำแจ่วอันกระเทียมแล้วก็บีบมะนาวนี่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บนี่ ลาบแล้วนี่ ซิมแล้วนี่แซ่บ หากินตามทุ่งตามท่าตามนาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ เนาะ กินแบบมีสิ้นเปลือง อยู่แบบสบายนี่นะ เรื่องอาหารก็ดังลือเลื่อง ไม่สิ้นเปลือง อยู่แบบสบาย อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะพี่น้อง เพราะอันใดมีเปลืองงบเฮาเนาะ กินง่ายๆ ก็เราก็กินเพื่ออยู่เนาะ มื้อนี้เสร็จแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็